สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายสาระสำคัญนะคะ แล้วก็แนวคิดและหลักการสำคัญต่างๆ ของการประมาณการอุปสงค์ เนื้อหาที่อาจารย์จะให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สอง หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือความรู้พื้นฐานการประมาณการอุปสงค์ อาจารย์ก็จะอธิบายถึงแนวคิดเกี่ยวกับการประมาณการอุปสงค์ ฟังก์ชันอุปสงค์ในรูปแบบทั้งฟังก์ชันเส้นตรง และฟังก์ชันที่ไม่ใช่เส้นตรง รวมถึงค่าสถิติสำหรับแบบจำลองการประมาณการอุปสงค์และหัวข้อที่สองก็จะเป็นการประมาณอุปสงค์และการประยุกต์ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสองหัวข้อด้วยกัน ก็คือการประมาณการอุปสงค์เชิงปริมาณ และการประมาณการอุปสงค์ อันดับแรกเลยเราก็จะมาหาความรู้นะก่อนนะคะว่าการประมาณการอุปสงค์เนี่ยนะคะหมายถึงอะไร การประมาณการอุปสงค์เป็นการประมาณค่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรต่างๆในสมการอุปสงค์ เพื่อการประมาณค่าความต้องการสินค้าและบริการของผู้บริโภคณเวลาใดเวลาหนึ่งค่ะ การประมาณการอุปสงค์มีประโยชน์อย่างมากนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถคาดคะเนถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แล้วเราก็ยังจะทราบขนาดของความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆ กับอุปสงค์สินค้าของธุรกิจที่กำลังดำเนินธุรกิจอยู่ ซึ่งก็จะทำให้กิจการสามารถตัดสินใจทางด้านราคา การตลาด การผลิต เพื่อที่จะให้การดำเนินของธุรกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพความสำคัญของการประมาณการอุปสงค์นะคะ การประมาณการอุปสงค์จะทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทราบปริมาณสินค้าและบริการที่จะผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างถูกต้องนะคะ สอง ก็จะสามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยกำหนดราคาสินค้าที่เหมาะสม เพื่อที่จะแสวงหากำไรสูงสุด เนื่องจากว่าถ้าธุรกิจเราสามารถประมาณการอุปสงค์ของผู้บริโภคได้ในราคาต่างๆกัน และสามความสำคัญก็คือก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยทราบถึงตัวแปรที่สำคัญที่จะมีผลต่อการประมาณการอุปสงค์ ก็จะทำให้หน่วยธุรกิจสามารถวางแผนที่จะควบคุมตัวแปรดังกล่าว เพื่อที่จะให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปตามเป้าหมายได้นะคะ สี่ ทำให้ธุรกิจสามารถที่จะสามารถวิเคราะห์ศักยภาพของตลาดนะคะ วิธีการเจาะตลาดหาลูกค้าใหม่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศห้า ทำให้ธุรกิจนะคะทราบแนวโน้มของธุรกิจในอนาคตด้วย ถ้าสมมุติว่าธุรกิจกำลังวางแผนที่จะปรับตัวเนี่ย เราก็จะรู้ล่วงหน้าว่าถ้าเราจะเพิ่มลดปริมาณการผลิต เพิ่มลดราคาสินค้า เพิ่มลดการโฆษณาต่างๆ จะส่งผลต่อธุรกิจยังไง จะมีแนวโน้มยังไง อันนี้ก็จะเป็นแนวทางว่าถ้าเราจะมีการวางแผนแบบนี้ เราจะสามารถขยายกิจการกรณีต่างๆได้หรือไม่นะคะ ต่อไปในส่วนของหัวข้อย่อยที่สองนะคะก็คือการฟังก์ชัน การศึกษาฟังก์ชันอุปสงค์ในรูปแบบของฟังก์ชันเส้นตรงและไม่ใช่เส้นตรงนะคะก่อนที่เราจะไปประมาณการอุปสงค์เนี่ยนะคะเราต้องรู้จักก่อนว่าฟังก์ชันอุปสงค์มีลักษณะยังไงแล้วฟังก์ชันอุปสงค์ของแต่ละประเภทเนี่ย มันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไงเวลาประมาณการจะต้องอ่านค่ายังไงหรือต้องปรับ ฟังก์ชันก่อนไหมถึงจะทำการประมาณการได้นะคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันอุปสงค์โดยทั่วไปที่เราจะทำความรู้จักก็จะมีสองประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือฟังก์ชันอุปสงค์เชิงเส้นตรง นะคะประเภทที่สองก็คือฟังก์ชันอุปสงค์ที่ไม่ใช่เส้นตรงฟังก์ชันอุปสงค์เชิงเส้นตรงก็คือฟังก์ชันที่ตัวแปรนะคะอิสระทุกตัวในสมการเนี่ยนะคะยกกำลังเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะโดยทั่วไปแล้วก็ถ้ายกกำลังหนึ่งเราก็จะไม่นิยมเขียนเลขกำลังกันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นฟังก์ชันอุปสงค์ที่ไม่ใช่เส้นตรงนะคะก็จะมีตัวแปรอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะที่ยกกำลังมากกว่ายกกำลังตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นฟังก์ชันยกกำลังนั่นเองนะคะซึ่งการใช้ฟังก์ชันทั้งสองประเภทเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับลักษณะความสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าระหว่างปริมาณความต้องการซื้อสินค้าหรือตัวอุปสงค์ที่เป็นตัวแปรตามเนี่ยกับปัจจัยตัวปัจจัยต่างๆที่จะส่งผลต่ออุปสงค์เนี่ยซึ่งเราเรียกว่าตัวแปรอิสระเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนรูปแบบเชิงเส้นหรือรูปแบบที่ไม่ใช่เชิงเส้นนะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องฟังก์ชันอุปสงค์ในที่นี้นะคะโดยทั่วไปแล้วเราก็จะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในระยะสั้นนะคะเราจะพิจารณาเฉพาะอุปสงค์ในฟังก์ชันระยะสั้นนะคะซึ่งจะเป็นปริมาณความต้องการซื้อสินค้า X แล้วคือหรือ ที่จะขึ้นอยู่กับราคาของสินค้า X ด้วยหรือไม่นะคะ อันนี้คือรูปร่างนะคะนะของกราฟนะคะอันนี้จะเป็นกราฟอุปสงค์นะคะแล้วก็เป็นเส้นอุปสงค์ที่เราเห็นอยู่อันนี้นะคะจะเห็นว่าเส้นอุปสงค์มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะลาดลงจากซ้ายมาขวาซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเส้นอุปสงค์แบบนี้ก็คือจะมีความชันเป็นลบนั่นเองเนื่องจากเป็นไปตามกฎอุปสงค์นะคะก็คือราคาและปริมาณแปรผันไปในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของฟังก์ชันอุปสงค์ที่ไม่ใช่เส้นตรงนะคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันอุปสงค์ที่ไม่ใช่เส้นตรงจะเห็นว่าตัวแปรอิสระจะยกกำลังใช่ไหมคะตัวแปรอิสระจะยกกำลังซึ่งก็จะยกกำลังมากกว่าหนึ่งนั่นเองเราถึงจะเริ่มเขียนตัวแปรยกกำลังเส้นลักษณะของเส้นอุปสงค์นะคะที่ไม่ใช่กำลังหนึ่งนะคะหรือยกกำลังตั้งแต่สองขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นเส้นโค้งนะคะ นะคะลาดลงจากซ้ายมาขวานะคะก็ยังมีความชันเป็นลบเป็นลักษณะของตามกฎอุปสงค์อยู่เพียงแต่จะไม่ใช่ฟังก์ชันเส้นตรงแล้วนะคะอันนี้ก็คือราคากับปริมาณแปรผันไปในทิศทางตรงกันข้ามแต่อัตราการเปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะฟังก์ชันที่ไม่ใช่เส้นตรงนะคะที่เป็นฟังก์ชันอุปสงค์นะคะในรูปแบบอื่นๆก็จะมีกรณีที่ยก มีตัวแปรอิสระนะคะตัวใดตัวหนึ่งยกกำลังสูงสุดนะคะเท่ากับสองเนี่ยก็เราจะเรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชัน quadratic function ก็คือเป็นฟังฟังก์ชันยกกำลังสอง แต่ถ้าเป็นรูปแบบฟังก์ชันยกกำลังสามก็คือจะมีตัวแปรอิสระตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะคะ ยกกำลังเป็นไงคะยกกำลังสามนะคะมากที่สุดคือกำลังสามเราจะเรียกว่าเป็น cubic function หรือว่าถ้ายกกำลังตั้งแต่สี่ขึ้นไปเราก็จะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันพหุนามไปนะคะ นะคะสำหรับฟังก์ชันอุปสงค์ปกติแล้วก็จะมีหลายตัวแปรนะคะเพราะในการวิเคราะห์อุปสงค์เนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์ตัวแปรเพียงตัวเดียวอาจจะทำให้การตัดสินใจหรือการประมาณการอุปสงค์เนี่ยมีค่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นการพิจารณาฟังก์ชันอุปสงค์เนี่ยที่มีเพียงปัจจัยเดียวเช่นเราอาจจะวิเคราะห์แค่ว่าดูว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าส่งผลต่อปริมาณซื้อไหม อาจจะกล่าวได้ว่าตัวนี้มันมีแค่ตัวแปรเพียงตัวเดียวนะคะที่จะมาดูว่ามีผลกระทบไหม เราจะเรียกฟังก์ชันนี้ว่าเป็นอุปสงค์ระยะสั้นนะคะแต่ถ้าเราต้องการจะดูว่ามีปัจจัยอย่างอื่นไหมที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ทำการพยากรณ์อุปสงค์นี้แม่นยำมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะการเป็นการเข้าสู่ฟังก์ชันระยะยาวเพราะอะไรคะเพราะในระยะยาวเนี่ยไม่ว่าจะสามารถหาอุปสงค์ได้ไม่ว่าจะเป็นอุปสงค์ส่วนบุคคลหรืออุปสงค์ส่วนตลาดเนี่ยโดยใช้ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเนี่ยในขณะที่เรากำลังพิจารณาอยู่เราจะไม่สามารถควบคุมให้มันคงที่ได้ตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยอุปสงค์ของสินค้าก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างประกอบกันนะคะดังนั้นการประมาณค่าอุปสงค์ในระยะยาวเนี่ยตัวแปรอิสระก็จะประกอบไปด้วยหลายตัวแปรด้วยกันนะคะไม่ใช่เพียงแต่ราคาสินค้าเท่านั้นนะคะอุปสงค์ประเภทนี้ก็จะเรียกว่าอุปสงค์ฟังก์ชันอุปสงค์หลายตัวแปรค่ะ ฟังก์ชันอุปสงค์หลายตัวแปรก็จะมีลักษณะของฟังก์ชันดังนี้นะคะที่อาจารย์โชว์นะคะในเอกสารนำเสนอเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าตัวแปรอิสระคือ คิว เอ็กซ์ นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันของ พี เอ็กซ์ เอ็ม พี วาย พี ซี ที และ A ซึ่งถ้านักศึกษาเรียนพื้นฐานเศรษฐศาสตร์มาแล้วอาจารย์เชื่อว่านักศึกษารู้ว่า พี เอ็กซ์ ก็คือราคาของสินค้า X M นะคะอาจจะมาจากอะไรคะ รายได้นะคะของผู้บริโภคหรือบาง หนังสือบางเล่มใช้ตัว I แทนนะคะที่เป็น income นะคะแล้ว พี วาย ตัวนี้อาจจะมาจาก ราคาที่เป็นสินค้าทดแทนราคา X ได้ไหมนะคะหรือว่าเป็นสินค้าประกอบกัน พี ซี ก็อาจจะเป็น สินค้าชนิดอื่นนะคะที่ใช้ประกอบกันนะคะแล้วก็ T ตัวนี้อาจจะเป็นรสนิยมของผู้บริโภคและ A ก็อาจจะไปเป็น ค่าโฆษณาต่างๆในการที่จะโปรโมชั่นนะคะ สนับสนุนให้คนได้รู้จักสินค้าเรามากขึ้นอาจจะต้องมันจะมีผลส่งผลต่อความต้องการซื้อด้วยคือตัว คิว เอ็กซ์ นะคะเพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชัน เส้นตรงอย่างที่เห็นตัวนี้ข้างบนเราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันใช่ไหมคะซึ่งเราไม่สามารถที่จะทราบขนาดของมันได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงตัวฟังก์ชันอุปสงค์ข้างบนให้มาเป็นสมการอุปสงค์ข้างล่าง เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นได้ว่า คิว เอ็กซ์ จะเท่ากับ a ลบเบต้าหนึ่ง พี เอ็กซ์ บวกเบต้าสอง m บวกเบต้าสาม พี วาย เบต้าสี่ พี ซี นะคะแล้วก็บวกเบต้าห้าตัว a เนี่ยนะคะแล้วก็บวกด้วยค่า error เนี่ยนะคะตัวนี้เราเรียกว่าสมการอุปสงค์